ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมสั่นวันนี้เราอยู่กันในเกม Moving Out เกมที่ใช้ทุกท่านรับบทเป็นเอ่อคนขายคนแบบว่าย้ายของเข้าบ้านแบบว่าเราแบบใช้บริการย้ายบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งพวกผมวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่มากันถึง สาม คนก็คือมีผมมีซามูไรบอยแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงครับผมโตโยต้ายาริสก็ลอง ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็ขอแนะนำตัวละครนิดนึงนะครับผมตัวสีฟ้าจะเป็นผมเอง แล้วก็ตัวสีแดงนะครับผมก็คือ ที่โตโยต้ายาริสเรานะครับ แล้วก็สีเขียวจะเป็น คุณไอซ์ ซามูไรบอยนั่นเอง ก็ เดี๋ยว ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เป็นการถ่ายจากมุมมองของเพื่อนผมที่ชื่อโตโยต้าอะไรนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเอ่อผมไม่สามารถอัดได้นะครับผมเพราะว่าเครื่องแม่งรับไม่ไหว ทีแรกจะไลฟ์ด้วยแหละ แต่ว่าแม่งไม่ไหว ใช่ขออภัยจริงครับ ก็ไปรับชมกันอีกรอบเลยไปรับชมไปรับชม let's go ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยมันก็เก้าอี้อะไรเงี้ย แมน
กูหยิบไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เอาเอากูไปลากเก้าอี้มาทำไม
เนี่ยผม กูได้ชิ้นหนึ่งกูได้ชิ้นหนึ่ง ไม่มีเต่าด้วยพวกมึงเห็นเต่าอะ
ไหนวะ
เต่ามึงเห็นเต่าเดินในบ้านปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเต่านินจาไอ้สัตว์เอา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 กัดกูเอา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 ไอ้ซันไอ้ซันมากัดกูเอาเอาเอา
โต้ ไอ้โดนเต่ากัด
เอาเฮ้ย ไอ้ยี่เต่ามันกัดกูเหี้ย
ไอ้โดนเต่ากัด
เฮ้ยกูกูไม่ได้จะขโมยของมึงเพื่อนเข้าใจกูไหม
มันไล่กัด
เฮ้ยมันกัดขากูไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยโอ้
เต่าเหี้ย
ไอ้เต่าควายนี่ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงหยุดกัดกูดิไอ้เหี้ย ไอ้เต่าควายเอ้ยกูจะขนของให้แม่มึงไงไอ้สัตว์
เยอะกว่าเยอะกว่า
เฮ้ยมึงมึงเอาเต่าออกไปก่อน
ไอ้มัน เอาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ซันอย่าดันกูเออเอาเอาตกตกเอา
นี่นี่นี่ไอ้เต่าปลาทิ้งด้วยไอ้เหี้ย
เต่าปลากลางถนนไอ้เหี้ย
ปลาเต่าปลาเต่า
โอ้เดี๋ยวกูโยนของเล็กๆออกไปให้
กูไล่เต่าแล้วพวกกูไล่เต่าแล้ว
เต่าแม่งจะวิ่งมากัดกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวจะมันไอ้เหี้ย
มาแล้ว กูกูไม่ช่วยกูไม่รู้แล้วกูไม่รู้เรื่องไอ้ไอ้สันจบแล้วกูทำเหี้ยเลย
อุ้ย กูกดผิดกูกดผิดโทษโทษโทษ
ไอ้ซัน ไอ้โหมึงดูดิไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านด่าแล้วไอ้เหี้ยดึงปะดึงทีวีสายเขาขาดหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ใหม่ค่อยไอ้นี่ใหม่ไม่เป็นไรเว้ย
อือ อือ ช่วยกูด้วยเหี้ย
บริการระดับศูนย์ดาวไอ้สัส
เออกูเข้าประตูหลังเขาทางหลังบ้านอยู่เข้าทางหลังบ้านอยู่เออ
อ่าเออเออ
เอออ่าถอยหลังเ
อ่าเอ
อา
ดินหน้า
ออ่
ตก
เดินหน้าเดินเดินหน้า
า
ไอ้ติดอะไรวะ
กูเดินติดประตู
โอ
หลังบ้านไห้มหลังบ้านไหมโต้หลังบ้านไหมหลังบ้านง่ายกว่าไหม
ยกู เหนื่อยไหวอ่ะ
โอ้ย
หลังบ้านหลังบ้านดีกว่า มึงมึงถอยหลังมึงถอยหลังมึงถอยหลัง
ถอยถอยถอย
เออเออไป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 
เออเออ
หน้าบ้านแม่ก็หลังบ้านไปเลย เอาไงเออเอออย่างงี้ก็ได้อย่างงี้ก็ได้อ่ะไปไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเต่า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 มาอีกไอ้เต่ามาอีกไอ้สัส
ไอ้ ระวังระวังระวังที่เต่าเต่าบ้านนี้โหด
เปิดประตูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กู
ไอ้เต่าบ้านนี้โหดไอ้ระวังระวัง
ที่ขนมปังกูเด้งบ่อยมากเลย
มึง มึงดูสภาพบ้านไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็ก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เขาเขาย้ายบ้านไงแต่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
มึงดูเราขนแต่ละรอบดิไอ้เหี้ย
มุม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  มุม ไอ้ไอ้
แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันติดไงไอ้สัตว์โอ้ยตบ
มุม เดี๋ยวเดี๋ยวกูอักโง่
จะตบกูจะตบกูเออเออเออเก่งเก่งให้ช่วยช่วย
ทำไม
เออเออ
ช่วยช่วย
เดี๋ยวเออนี่นี่
เออหันหัน
<clears throat> เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อยหลัง
เออ เข้าโกแล้วไอ้เหี้ย
เอาเอาโอ้ยเหี้ยตัดต้นไม้ทิ้งดิ
มึงมึงกับช่างไม้ตัดดิ
<chuckles> เอาเลื่อยมา กูเอาโปจิตาตัดแม่งเลย
เออ
เออผมมึงดูสภาพของนี่มันขนไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไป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  เหี้ยของโคตรเยอะเลยวะ
ออกตาย
เอ้ยไอ้เหี้ยขนมปังกูไหม้แล้วไอ้เหี้ย
เอออ่ะไอ้เหี้ยเต่า เต่าไก่
เต่ามาเสือกเหี้ยอะไรเนี่ยไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วกูโดนเต่ากัดไอ้เหี้ย
เอ้ากูช่วยมึง
เอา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 ไอ้เหี้ยเต่าไอ้เหี้ยแม่เดี๋ยวกูขนไปด้วยเลยไอ้สัสไปไปไป
ไอ้เหี้ยเต่า เฮ้ยมันเอามันไปด้วยป่าวะเหี้ยหยิบมันไปดิ
มึงกูโยนเต่าทิ้งก่อน
โยนเต่าทิ้งเกะกะ
เอาเต่าติดไอ้
เอาเอ้ยเอาเต่าไปบนรถได้วะมึง
ไอ้เหี้ยเต่าติดปลั๊กแล้วเต่าติด
ไม่ได้
ไอ้เต่า
ปลั๊กแล้ว
เอาเต่าเต่าตีเต่าบาก็สวย
บักแล้วเต่าบอกแล้ว โอ้ยเหี้ยกัดมันไม่ได้แล้วเพื่อนเฮ้ยเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วเหลือเหลือสี่ชิ้นเหลือสี่ชิ้นเว้ย
ไปแกซะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเต่านินจา มึง ดูมึงไอ้เหี้ยมันลีโอไอ้สัสไอ้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะลีโอลีโอนาร์ดอะซัน
ไอ้มึงไปแก้บักมันทำไม
<chuckles>
ไอ้ไปแก้บักเต่าไอ้ตัว
กูกูดูกูดูผิดตัวว่ะโทษ
โอ้ยมีใครมาช่วยกูหน่อยได้ไหม
กลัวของเล็กอยู่ของเล็กอยู่เหี้ยเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเต่าก็เดี๋ยวกูเอาเต่าแป๊บนึง ไอ้สัตว์นี่มานี่ดิ
เดินชนแม่งเลย
เอาไปด้วยเลยเหี้ย
โอ้ยก่อนมึงจะเอาเต่าไปด้วยมึงช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ได้ปะ ไอ้เต่าบักแล้วมึง
เจอแล้ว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  <chuckles> เดินวนนี่เหี้ย
เอออะไรเลยเลยไม่เลย
เอาขึ้นไป
นี่นี่มามาข้าง
ชิ้นไม่ชิ้น
เอาขึ้นไป
หน้าโต้มาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้า
เออเออกูเห็นแล้ว
เออโอเค
เออนี่นี่ไอ้ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายพวกมึงชิ้นสุดท้าย
เหี้ยเอ้ย เหี้ย อยากอยากจ้างเป็นเด็กลงไม้แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งมามาโอ๊ย
กล่อง
<chuckles> ตัวจะตบกูดิเฮ้ยเอาเต่าไปก่อนเอาเต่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 า
ตัวละพี่เออ
เต่าเต่าเต่า
มึงชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายหยิบดิ
เอาไป
นั่นน่ะนั่นน่ะชิ้นสุดท้าย
เอาอยู่อยู่นี่นี่นี่อยู่กูอยู่กูอยู่กู
กูหยิบกูหยิบชิ้นนี้อยู่
เอาไปไป
กูหยิบชิ้นนี้อยู่กูหยิบ
ถือมึงถือเต่าไว้ถือเต่าไว้ให้ไอ้เอาของมาเก็บไว้ เออเออเอ้ย
เฮ้ยต้นไม้ควยเนี่ยไอ้สัตว์
กระโดดเลยไอ้โดดเลยไอ้โดดเลย
โดนมาโดนมาโดนมา
เออ
เอ้
เออ
เย่กูเอาเต่าไปด้วย
ยเหี้ย
เต่าด้วย
แม่งแออัดชิบหายไอ้เหี้ยรถเหี้ยอะไรเนี่ย
That turtle bite me มันบอกว่าเต่ากัดกูไอ้สัตว์ ตัวละครมันคุยกันว่าที่เต่ามันกัดเพราะมันชอบมึงเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
ควยเหอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โตนี่อยู่คนเดียวห่วย
ไอ้เหี้ยโต ไอ้เหี้ยขอให้สิทธิ์คนพิการนะน้อง
เฮ้ยเราได้ achievement พิเศษเว้ยเพราะเราเอาเต่าไปด้วยเลย <laughs> achievement มา
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันมี quest พิเศษเว้ยแบบว่าถ้าเราทำตามมันจะได้เว้ยซึ่งไอ้เฮียเต่าเนี่ยแล้วก็มีอะไรวะเออช่างเถอะเราชิบหายกันช่างอยู่แล้ว เออเราเอาตึกแล้ว
มันไม่ดำธรรมดาเว้ยมันดำทมิฬ
ไอ้เหี้ย
เขาอยากให้เราเอานู้นแต่เราเอานี้ไหม
เฮ้ยเราไปเราไปทับเรา
mandatory trainer training อ๋ออันนี้มันที่ฝึกอันนี้ที่ฝึกไม่เกี่ยว
เราทำตาม
อ๋อ
เชดแม่
ไอ้เหี้ยความไปเอาขี่ซื้อมาหรอไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยเกรดเฮียขับรถไอ้สัส
ไปเถอะทันไปเอาขี่มึงซื้อมาเหรอไอ้เหี้ยโอ้โห
ได้เลย ไอ้เหี้ยมึงต้องไม่ฟิว ชอบอ่ะครับเรือ เอ้ยมีของด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปเอาของก่อนคืออะไรไม่รู้ดู
โอ้โหมึงดูรถคว่ำอยู่เลย
สัตว์เอ้ยมึง อืม ได้อะไรวะ ฮะ อ๋อตัวละคร ของพวก
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
แวะ
โอ้โห
โอ้ของโคตรเยอะเลยพวกมึง
พ่อของไดครับ ยิ่งกว่าปวกอีกไอ้เหี้ยพวกเราอะ บ้านพังหมดไอ้เหี้ย
กี่ชิ้นรอบนี้กี่ชิ้นวะมึงได้ดูปะ
ไปดู
ไม่ได้ดูอ่ะ
เดี๋ยวมันบอกทีหลังยี่สิบชิ้นโอเคยังน้อยกว่า
เอ้ยก็น้อยกว่ารอบที่แล้วนี่โอ้ยไอ้
อุ้ย หยุดตบดิไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยโว้ย โว้ยเลยไม่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาประตูดิ
กูโคชิ้นใหญ่ก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาปิโนเอาปิโนเอาปิโนไอ้โต้คิดเหมือนกู
กูเอากูเอานี่กูเอานี่ไอ้เหี้ยไม้ไม้ก๊อฟไม้ก๊อฟไอ้เหี้ยพาดหัวพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยกูกูจะ ไงกูจะไปเล่นมูนไลท์ไอ้เหี้ยปอย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นจูจูโน่ตีมดิ
ไม่เอากูเล่นมูนไลท์
ตึง ตึงตึง
อ๋ออ๋อที่เก็บของอยู่นี่สัตว์กูหาเลย
ตึงตึง เอาเอาลึกๆเอาไว้ลึกๆดิเอาไว้ลึกๆดิ
กูกูไม่ได้เบียวแต่กูมีหนึ่งเดียวความมืด
อืมนี่เหี้ยเสีย เวลา
เอาประตูแม่งตบกูไอ้เหี้ย
มันกระโดดยังไงวะไอสัตว์เอ้ยถ้ากูกระโดดได้แม่งสบายเลยไอ้เหี้ย
มึงหาปุ่มไม่เจอ มึงดูของได้นะกูดูพยายามดูของให้ว่าต้องถือต้องหยิบอะไรกูไปเอาเซตเก้าอี้ก่อน
กูเอาทีวีก่อนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเซตเซตไม้ไม้พาเลทไอ้ไอแน่เลยเนี่ยเซตเนี่ย
ไม้พาเลทพ่อ
เฮ้ย
แป๊บนึงกูเอาของเลยไปก่อนดิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปช่วย
สาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโตยกของหนักๆมาทำไมก่อนวะไอ้สัตว์มึงต้องรอมาช่วยกันดิ
เดี๋ยวกูกำลังไปเฮียกูเบรกเดอะบอล
ไอ้เดี๋ยวว่ามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปนั่งยกเตียงเนี่ย What the fuck
ของเล็กๆนี่ไงกูเอาวิดีโอเกมมาก่อน พี เอส โฟร์ เฮีย
ขนมปังกูไหม้หลายรอบแล้วเนี่ย
มันไม่มันไม่ได้ย้ายบ้านไอ้ที่มันรื้อบ้านไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่มันชื่อ Moving Out ด้วยย้ายของออกจากบ้าน
ย้ายของคุยมึงดูบ้านเขาเละหมดไอ้เหี้ยเหมือนโดนปล้นอ่ะเหมือนมาขโมยมากกว่าไอ้เอาจริงมะ
ว่าแต่มึงเอาไปหลังบ้านมึงก็ออกหลังบ้านง่ายยากเลย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ดูกูเอาวีลแชร์มาโคตรน่ารักเลย
เอาเรื่องเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย เนี่ยกูไม่ได้เปลี่ยนหรอกกูเอาเดินเอาไปไป
เฮ้ยเออ เราเราโยนนี่นี่ออกหน้าต่างได้ป่าวะ
มึงมึงกระโดดเลยไม่ได้เว้ยกระโดดไม่ได้เว้ยกระโดดไม่ได้ได้วะ
ไม่โยนโยนโยนได้ปะ
อ้าวของตกโยน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกออกประตูออกประตู เออเออเอียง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 มึงเอียงเอียงเอียงหน่อย
อ่าเอีย เอียงอยู่เอียงอยู่ อ่าเอียงอยู่เออไปเลยไปเลยไปเลย
เออเออเอออีกหน่อยหน่อยนึงเออ ถอยถอยถอย
เอียงกูเอียงอยู่เอียงอยู่เออ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเอาใจกันไปด้วย
ขนมปังมึงนี่นี่ขยันในนี่นะเหี้ย
ก็ถ้ายกของหนักมันก็จะเป็นอย่างนั้นทุกรอบเลย
สงสัยหัวร้อนเกิน เหลืออะไรวะเหลือโซฟาเหลือเก้าอี้
หลบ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 โอ้ย
<laughs> จะทำงานกันยังไง
เหี้ยเละเทะชิบหายกูไม่จ้างเลยวะ
ทำงานระดับอบตไอ้เหี้ย
กูทำลายประตูหลังบ้านเลยสัส เชี่ยติดอะไรวะ
นี่มันเดินยากชิบหายตัวละครกูเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูค่อยเอาโซฟาก่อนดีกว่าไปเอาอย่าง
ล้อมันแว้นเกินอะไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงไป
วีลแชร์มันแว้นอะ
มึงเอาไอ้นี่มา
เอามานี่เอามานี่
อ่าไอ้เหี้ยดิ
เอา
เหี้ยมึงโปลิโอเด็กเหรอไอ้เหี้ยกูถามจริงเก้าอี้
โปลิโอแดก
ไอ้เหี้ยเก้าอี้เคสเนี้ยมึงหนักเหรอ
เอาหนึ่งนะกูเอาเอาของมันขวางออกมาให้ก็ได้ เออ
เหี้ยโปลิโอแดกไอ้เหี้ยของแค่นี้มึงหนักไอ้สัส
ไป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 
โอ้โหเออจริงนะเอาจริงไอ้เหี้ยเก้าอี้เหี้ยนี่มันไม่ได้หนักเลยนะ
ไอ้ไอ้ถอยไอ้
เอาเหี้ยเข้าไปด้วย นี่
ไอ้อยู่
ไอ้เก้าอี้ใครทิ้งไว้ข้างๆวะ
เออ เหลืออะไรวะเดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้สัตว์เนี่ยก็ตีกูจังเลย
ไอ้เหี้ยเก้าอี้ไม่ได้คุณภาพไอ้เหี้ยต้องของ เอส ซีเคมาร์เก็ต
ไม้พาเลทเลย
เออไอ้เหี้ยดีมากดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ เหี้ยไข่ตอง
<chuckles>
เฮ้ยไก่เฮ้ยมึงมึงไก่
เหลือเหี้ยอะไรวะ ไหน
ไก่
เอาไก่ไปเอา
ไก่วะ
จิกกู
ไก่ไปด้วยเอาไก่ไปด้วย
<chuckles> ไก่จีอะไรเฮ้ยกู
ไก่จิกกู ช่วยด้วย
<chuckles> เหี้ยไก่ what the fuck
เอาไก่ไปด้วยเอาไก่ไปด้วย
เออกูว่าต้องไป quest ลับแน่เลยเว้ยเฮ้ยพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว quest รับแน่นอนเว้ยตัวเหี้ยอะไรแปลก
เดี๋ยวรอชิ้นสุดท้ายรอชิ้นสุดท้ายไปชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย อุ้ยไอสัตว์นี่ก็ตบกูจังเลย ไอ้กลัวแล้ว
ๆอย่าตบไอ้สัตว์ <chuckles> ทะลึ่ง
เดี๋ยวอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไก่ไก่
ไอ้นี่
ในโต๊ะ
ไก่จิกกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่มันต้องสองคนเอ้ยไปมาขนกูเตขนขนตู้เย็นขนตู้เย็น
อะไรวะ แป๊บนึงต้องดึงเคเบิลออกมาเออ
เราดึงด้วยกันเนี่ยแหละ
อ่าไปไปไป
เอาก็เอาเอา
อ่ากูปล่อยกูปล่อยปล่อย
ไอ้ตัวนั้นไหม้แล้ว ควันขึ้นแล้วนะมึงดูดิ
เออไอ้ควันขึ้นแล้วไม่รู้ใครเผาเหี้ยอะไรมา ไปไปไป
โอ้โหขนผ้าขนของระดับอบตไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้จะหยิบเก้าอี้ไอ้เหี้ยกูจะหยิบเครื่องปริ้นเอกสารไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหมือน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 เราไปในนี่เลยว่ะมึงรู้จักไหมที่เขาแบบยึดอสังหาริมทรัพย์อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ยโต้
ไอ้ยมึงจะ กับพ่อกัน
แม่งแม่งตบแย่งอะไอ้เหี้ยมึงดูจังไรมากเลย
เหลือของกี่อันวะ
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้มาช่วยกูหน่อย
เหลืออันที่กูถือกับไอ้โซฟาเว้ย
เหลืออีกชิ้นเหลืออีกชิ้นเดียวเหลืออีกชิ้นเดียวเนี่ยไอ้โซฟา
ไอ้ไอ้มาช่วยกูถือหน่อย
งั้นงั้นเดี๋ยวถือโซฟาสองคนไว้แล้วก็เอาไก่ไปด้วยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ ไอ้เหี้ยไก่พ่อมึงมึงมึงมาจิกกูทำควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ยใครก็ได้ช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ยกูมีอันเนี้ยเก้าอี้มันต้อง
ไอ้โต้ไม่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 ไอ้ไม่อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
อันนั้นไม่เกี่ยวมึงต้องเอาของเฟสดิ
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเพื่อน
ไหนมึงปล่อย
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวมันต้องอันนี้ดิเนี่ยมึงมาช่วยกันดิ
อันนี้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 อัน
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มึงช่วยไอ้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหยิบไก่เดี๋ยวกูหยิบไก่ไอ้เชี่ยนี่มานี่ดิไอ้สัตว์ไปเลย
ประตูติดประตูติดปล่อยปล่อยประตูก่อนเออโอเค
เร็วๆไอ้เหี้ยเวลาเวลาเวลาเหี้ยกูถือไก่รอพวกมึงอยู่
เอาแล้วมึงให้กูมาอย่างนี้ก่อนไงเนี่ย
ไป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 มึงมึงไปไปทางนู้นไปทางนู้น
มึงเห็นไก่ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่หัวแบบ
เอามึงมึงเดินมาดิไอ้เหี้ยมึงเดินมา
เอาเดินลงมาเดินมึงดึงดึงไปมึงดึงไปมึงดึงไป
กูดึงอยู่อ๋อไอ้เหี้ยติดติดไอ้เหี้ยนี่
ติดอะไรใจกัน
ไอ้กูจับไก่รอพวกมึงอยู่นะเว้ยเป็นกำลังใจอยู่เว้ย
โอ้ยหันหันเออหันไอ้ไอ้หันเออเออ
ตัวเลี้ยวตัวเลี้ยวเลี้ยวเออ กูคุมยากอยู่ไอ้เหี้ยกูพยายามกูพยายามจะทำแต่สมองสมองกับมือกูมันไม่ประสานกันไอ้สัตว์มันโปลิโอแดกไอ้เหี้ย
มึงช่วยประสานเอ็นแบบเนจิได้ไหม
ไม่มึงมึงกูเป็นนั่งวีลแชร์ไอ้เหี้ยมึงให้กูทำไงอะ
ขอมึงมึงมาเคลียร์ของกันไหมมึงว่าพวกมึงเอาขึ้นไม่ได้เว้ย
เคลียร์ของมึงเคลียร์ของ เคลียร์ของเคลียร์ของ
โอ้ย
กูกูจับไก่รอพวกมึงอยู่เว้ย
อะไรมันเนี่ยเฮ้ยเข้าไปดิ
อยู่ไหน
เออ
ของร่วงหมดแล้วมึง
เข้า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 เนี่ยเข้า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 ข้างหลัง
เออแล้วเอาเข้าอีกอันหนึ่งเข้าอีกอันหนึ่ง
เออ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่อันอันข้างๆเนี่ยมันไม่เข้าเฉย
เลย ไหนวะ
เนี่ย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 กล่องมึงเห็นกล่องไหมเนี่ยกล่องมันไม่ขึ้นสีเหลืองเนี่ยเออนั่นแหละ
เลยอะไรละ
โอ้ยมึงมาช่วย
เอาโยนโยนเอาเข้ามาแล้วก็ยกโซฟาเข้ามา
ยกโซฟาเข้ามา
โอ้โหเหี้ยขวางโซฟาอีกสัตว์
โซฟามันติดโซฟามันติดโซฟามันใหญ่เงี้ย
อ้าวมึงจะบอกหาพ่อ
เฮ้ย
ขามันไม่
เอาโซฟาเข้ามา
ขามันไม่ขามันไม่ทำงานไอ้สัตว์
ปล่อย
ก็เหลือกล่องเดียวเหลือกล่องเดียวพวกมึงเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเว้ยจบเลยเออ
เอามานี่เอา เอามานี่เอามานี่เอามานี่เออ
เออเลยเอาไก่ไปด้วยโอ้โห
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นแล้ว
เดี๋ยว
<chuckles> ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยว่ะ
จะโดนไก่
โอ้ยเอาขโมยไก่ไปด้วยเฮียไม่รู้ทำไม
ไอ้เหี้ยแม่งยึดบ้านนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยทำงาน
ไอ้ใหญ่เดิน
<chuckles> สไลด์วีลแชร์
บอกเลย เครียด
Pet stay outside don't break my any โอ้ไม่พวกกูทำลายหมดอะไอ้เหี้ย ก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปแรกของเกม Moving Out ทุกเพื่อนชอบกันไหมครับผมก็ถ้าอยากให้มี part ต่ออย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Moving Out ใน part หน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ